ขณะนี้คุณหญิงพจมานเดินทางมาถึงที่ศาลฎีกาแล้วนะคะเห็นจากในภาพนั่นคือคุณหญิงพจมานชินวัตรค่ะจำเลยที่2ในคดีจะซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกนะคะซึ่งวันนี้คุณหญิงพจมานก็ได้เดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะจากเกาะฮ่องกงค่ะเพื่อเข้ามอบตัวในฐานะจำเลยที่2ของคดีจะซื้อที่ดินทุจริตรัชดานะคะซึ่งก็มีทางในส่วนของทีมทนายความค่ะนำโดยนายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายนะคะแล้วก็บุคคลใกล้ชิดมาคอยต้อนรับจะเห็นได้ว่าคุณหญิงพจมานนั้นแต่งกายในชุดดำนะคะในการที่จะเข้าเดินทางเข้ามอบตัวในครั้งนี้ค่ะและส่วนกระบวนการนับจากนี้นะคะก็ทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะก็จะดำเนินการขั้นตอนนะคะในการของเข้ามอบตัวซึ่งทางจำเลยก็ได้มีการนำหลักทรัพย์เป็นเงินสดค่ะมาขอยื่นประกันตัวนะคะโดยวันนี้คุณหญิงพจมานก็เดินทางมาด้วยรถยนต์นะคะจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะโดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ควบคุมตัวมานะคะท่ามกลางการอารักขารักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดค่ะและในส่วนของการดำเนินการนะคะ การขั้นตอนทางกฎหมายในหลังจากนี้ก็คาดว่าจะมีการใช้เวลาในระยะหนึ่งค่ะเพราะหลังจากมีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดขอประกันตัวขอให้ศาลปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนะคะศาลก็จะมีการพิจารณาค่ะโดยองค์คณะผู้พิพากษานะคะก็จะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจในการดำเนินการในครั้งนี้ค่ะซึ่งการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณหญิงพจมานในครั้งนี้นะคะเป็นการกลับมาต่อสู้คดีใน2คดีค่ะคือคดีที่คตส.นะคะส่งสำนวนให้ทางอัยการสูงสุดค่ะดำเนินคดีคุณหญิงพจมานชินวัตรนะคะในคดี จัดซื้อที่ดินรัชดาภิเษกรวมถึงในวันนี้ก็จะเดินทางไปเข้ามอบตัวต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษในคดีปกปิดโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัท SCSS ด้วยค่ะซึ่งในกระบวนการภายในศาลฎีกานะคะทางศาลไม่อนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพนะคะบรรดาผู้สื่อข่าวคงต้องรอกระบวนการนับจากนี้อีกครั้งหนึ่ง